สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ฟาร์มสาธิตภูเขา at บ้านเนินหนองหงส์นะคะ โดยความเป็นมาของฟาร์มนะคะ เกิดจากคุณณัฐชัยนาคเกษมประสบปัญหาขาดทุนจากการเลี้ยงกุ้งทำให้มีบ่อว่าง จึงได้ลองนำปูทะเลนะคะ มาจากธรรมชาติมาลองเลี้ยงและประสบความสำเร็จ จึงได้ริเริ่มนะคะทำฟาร์มสาธิตปูขาว at บ้านเนินหนองหงส์ขึ้นมา ดังนั้นเรามาทราบถึงขั้นตอนการอนุบาลลูกปูจนถึงจับขายกับคุณณัฐชัยนาคเกษมหรือว่าพี่โชคกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่โชค
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้หนูก็จะขอรบกวนพี่โชคนะคะ ให้พาชมฟาร์ม
ครับผม
ปูทะเลหน่อยนะคะ
ครับได้ครับ
ค่ะอันเดินทางไปกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราจะไปดูบ่ออนุบาลก่อนใช่ไหม
บ่ออนุบาลค่ะ
อ่า บ่ออนุบาลลูกปู ก็คือ เราเอาลูกปูเล็กมาอนุบาล นะฮะ เดี๋ยวเราก็ว่าพาไปดูดีกว่าอยู่ด้านหน้านี้
ได้ ก่อนที่จะไปถึงบ่อปูเนี่ยหนูขอสอบถามพี่โชคหน่อยนะคะช่วยเล่าความเป็นมาของการเลี้ยงปูทะเลหน่อยได้ไหมคะว่าความเป็นมาเป็นมายังไงถึงได้มาเลี้ยงปูทะเล เพราะว่าพื้นที่เศรษฐกิจส่วนนี้ค่ะเป็นพื้นที่เศรษฐกิจของการเลี้ยงกุ้งมากกว่าใช่ไหมคะพี่โชค
ครับ ใช่ใช่ครับ ก็คือแต่ก่อนนั้นที่จะมีอาชีพในการเลี้ยงกุ้งมาก่อน
ค่ะ อ่า
แล้วก็ประสบปัญหาเรื่องขาดทุนในการเลี้ยงกุ้ง
ค่ะ
ในช่วงขณะที่เรา ขาดทุนอยู่ช่วงนั้นบ่อมันก็ว่างอยู่ เราก็ได้ไปหาลูกปูจากธรรมชาติเอามาปล่อย
ค่ะ
ปรากฏว่าปล่อยไปได้สัก2-3 เดือน เราก็สามารถ เอาขึ้นมาขายได้ แล้วก็มองว่าเออตรงนี้ก็คือ รายได้อีกช่องทางหนึ่งของเรา และหลังจากนั้น ทางกลุ่มของพวกเราเนี่ยก็รวมตัวเป็นกลุ่มขึ้นมา เป็นแปลงใหญ่ก็เรียกว่าแปลงใหญ่ปูทะเล
ค่ะ
เป็นแปลงแรกของประเทศไทยมีเนื้อที่อยู่ประมาณ
อ๋อ
รวมๆแล้ว300กว่าไร่
300กว่าไร่เหรอคะ
ครับ ครับผม
ค่ะเราเริ่มจากการเตรียมบ่อเลยนะคะพี่โชค
การเตรียมบ่อนะฮะก็คือการเตรียมบ่อแล้วก็มีการตากบ่อ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ กำจัดพาหะในบ่อเช่นพวกปลาอะไรพวกเนี้ยแล้วก็มีการเอาน้ำเข้ามาอ่าฮะ
อืมค่ะหลังจากเตรียมบ่อเสร็จแล้วนะคะพี่โชคมีการเตรียมน้ำยังไงคะแล้วก็คุณภาพน้ำที่เหมาะสมในการอนุบาลนะคะ
วิธีการเตรียมน้ำของพี่ก็คือมีพอน้ำเข้าเต็มแล้วได้ที่ระดับที่เราต้องการแล้วเราก็มีการลากโซ่ มีการลากโซ่แล้วก็ใช้จุลินทรีย์เป็นตัวบำบัด
ค่ะ
ถามว่าคุณภาพน้ำที่พี่ใช้อยู่ความเค็มของพี่จะไม่ต่ำกว่า 5 แต่ว่าจะคุมความเค็มไม่ให้เกิน 25 นะฮะก็ระดับ pH ก็อยู่ประมาณ 7.5 ถึง 8 ค่าอัลคาไลน์ก็อยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
120 นะก็คือเราใช้หลักของกุ้งมาเอามาใช้ฮะ
ค่ะแล้วลูกพันธุ์ที่นำมาอนุบาลนะคะพี่โชคได้มาจากที่ไหนคะราคาเท่าไหร่แล้วก็ขนาดเท่าไหร่คะ
ลูกพันธุ์ที่ได้มาจากกรมประมงนะเพราะกรมประมงฝั่งอ่าวฝั่งอันดามันจะมีการเพาะขายอยู่
อืม
ก็คือขนาดตัวประมาณ1 เซนในราคาตัวละ3 บาท
ค่ะ
ที่เราซื้อมาปล่อยอยู่นะ
ค่ะ ตอนนี้ก็ทราบถึงขั้นตอนการอนุบาลนะคะแล้วก็การจัดการระหว่างเลี้ยงอนุบาลของปูขาวของพี่โชคค่ะมีอัตราการปล่อยแล้วก็ความหนาแน่นเท่าไหร่คะ
ครับ อ๋อคือของพี่มีบ่ออนุบาลบ่ออนุบาลนี่ขนาดประมาณสัก2 งานนะ
สอง
พี่ปล่อยไป4,000 ตัวนะ
แล้วมีการถ่ายน้ำระหว่างการเลี้ยงไหมคะ
ของพี่นี่จะไม่มีการถ่ายน้ำ ก็คือเอาน้ำเข้าครั้งเดียวแล้วก็ ใช้จุลินทรีย์เป็นตัวบำบัดอย่างเดียวฮะเราจะลงจุลินทรีย์ทุก3
อืม
วันหรือว่า5 วันเราจะดูของสีน้ำเป็นหลัก
ตลอดจนการเลี้ยงเลยใช่ไหมคะค่ะ
ครับ
แล้วการให้อาหารนะคะให้เวลาไหนบ้างคะให้อะไรเป็นอาหารคะพี่โชค
ให้อาหารเราจะให้2 มื้อก็คือมื้อประมาณสัก6 โมงแล้วก็มื้อที่2ก็คือประมาณ4 ทุ่ม
อืม
เราจะใช้ปลาสับ ปลาบดละเอียดนะฮะเอามาให้ก็คือมื้อแรกเราจะให้
ค่ะ
25% มื้อที่2เราที่เหลืออีก 75% เราจะให้เป็น2 ช่วงนะฮะ
แล้วเราจะอนุบาลลูกปูไปถึงขนาดเท่าไหร่คะพี่โชค
เราจะอนุบาลลูกปูประมาณ45 วัน 45 วันนะเราก็จะได้ขนาดประมาณสัก5 ถึง 7 เซนเราก็ทำการย้ายลงสู่บ่อเลี้ยง
ค่ะพี่โชคเมื่อย้ายบ่อจากบ่ออนุบาลลงสู่บ่อใหญ่เสร็จแล้วเนี่ยค่ะเราจะเลี้ยงเป็นเวลาเท่าไหร่คะถึงจะจับขายแล้วก็มีการจัดการระหว่างเลี้ยงและการให้อาหารอย่างไรคะ
พอเราย้ายลงสู่บ่อใหญ่แล้วเราจะใช้ระยะเวลาเลี้ยงอีกประมาณ3 เดือนไม่เกิน3 เดือนครึ่ง
ค่ะ
เราก็สามารถจับขายสู่ท้องตลาดได้การให้อาหารอย่างไรนะก็เรายังให้2 มื้อเหมือนเดิมนะฮะก็คือเวลาเดิมเหมือนกับที่อยู่ในบ่ออนุบาลทุกอย่าง ให้ปริมาณอาหารที่เราให้ก็คือเราก็คำนวณจากปูที่เราย้ายไป
ค่ะ
แล้วเราส่วนหนึ่งก็คือเราจะเอาใส่ยอ เพราะว่าใส่ยอนี่จะเป็นตัวแทนในอาหารทั้งบ่อนะเราจะใส่ยอประมาณ2 ยอเพื่อจะดูปริมาณการกินของปูว่ากินหมดหรือเปล่านะ
ค่ะแล้ววิธีการขายของพี่โชคอะคะเวลาเมื่อ
อ๋อครับ
อ่า
ส่วนหนึ่งจะมีแม่ค้าคนกลางมารับซื้ออยู่แต่ว่าตอนนี้ทางฟาร์มของเรานะก็มีทางโรงแรมอะไรเข้ามาติดต่อแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือผลผลิตไม่เพียงพอกับความต้องการของโรงแรม
อื
นะฮะ
มค่ะ
เรื่องการขายไม่ต้องกลัวฮะ ตลาดยังเปิดกว้างอีกเยอะเยอะมากฮะ
<chuckles> อ๋อค่ะ
เพียงแต่เราผลิตไม่เพียงพอกับความต้องการของตลาดเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับขั้นตอนการอนุบาลจนถึงการจับจำหน่ายปูขาวของพี่โชค หากเกษตรกรท่านใดสนใจที่ในการเลี้ยงปูขาวหรือต้องการซื้อปูขาวเพื่อบริโภคนะคะ สามารถติดต่อได้ที่พี่โชคหรือตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่โชคนะคะ
ครับผม
ที่วันนี้มาให้คำแนะนำในการเลี้ยงปูนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ